สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ ช่วงค่ำนะครับ เย็นวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพิ่งเดินทางกลับเขามาบ้านนะครับ ออกเดินทางตั้งแต่เช้ากับแม่หมูท่านผู้ชม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตก
ฝนตกหัวกระเซ้าเพิ่นว่า
อ่านะครับ มาบ้านมาฮอดบ้าน หยุดแล้วพี่น้องนะครับแต่ว่าช่วงขากลับมานี่ตกตลอดทาง บ่องแห้งบ่องบ่แห้ง แวะตลาดที่เก่ามื้อนี่
ตกเป็นยำๆ
เฮ็ดไอ
เฮ็ดละงูก
เห็ดไข่เห็ดละโงกบ่ท่านพี่น้อง
เนาะ
ก็จะว่าถ้าเห็ดละโงกต้องมาตะบายโมงเด้อตลาด
มื้ออื่นต้องไปแต่เช้าโอ้ไปแต่เว้น
ตลาดอ่าแวะตลาดพี่น้องเทศบาลตำบลหนองหลวง อ่าอำเภอสว่างแดนดินพี่น้องแวะตลาดสุขำสุแรง มื้อนี้ แอ ได้ยินพี่น้องเจ๊ราชบุรีพี่น้องนั่งอยู่ในรถน้ำกันละ นะครับเพิ่นโทรหาแม่หมูแล้ว
โทรมาแล้วค่ะผู้ชมเลขลับเจ๊ราชบุรีค่ะ
อ่า รับสายเจ๊ราชบุรี
ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวใดมากกว่าแม่หมู
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์เขาตัวใด
จ้ะ เข้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เขาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเอาจังรอชมรอฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อ บรรยากาศย่ำคำพอกันสุขำสุแรงกันคือเก่าสุขำสุแรงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็แวะตลาดกับแม่หมูอ่า นะครับว่าจะทายเห็ดให้ เอฟ ซี เบิ่ง
โอ้ไปประทันเนาะ
มื้อ ไปว่าท่านพี่น้องเห็ดละโงกไอ้ข้าเจ้าซื้อไปหมดแล้ว
เออ เสียดายเนาะ
อ่าข้าเจ้าเห็ดละโงกมาหลายอยู่แต่ว่าต้อง
โดนได้กินแค่นึง
อยากเอามาให้สู่พี่สาวแกงอยู่กับเอามาแกงกับบ้านเจลอตเตอรี่แต่ว่าบ่ทัน
มื้ออื่นไปแต่เว้น
รอมือใหม่ <laughs> มือใหม่พุ่นละท่านผู้ชมเพราะว่า ช่วยจะกลับมาตลาดกับช่วงค่ำได้ไหมหมูเฮา ช่วงค่ำมันจะบ่ทันให้เจ้าดอก
แม่นอยู่ดอกเบิ่งจังไดก็ได้
เออเพราะว่าช่วยจะมาตลาดกับสี่หาโมงแรง วันนี้พี่น้องก็เลยได้นี่ อาหารโปรดประจำ พี่สาวเพิ่นก็ว่าเพิ่นกินดีเพิ่นมักดีลาบหมูพี่น้อง ชุดลาบหมูอ่านี่ชุดลาบหมูกับเนื้อหมูโลนึง นะครับ อ่าแดดบ่มีบ่ได้เฮ็ดแดดเดียวดอกเออ
อืม
บ่ได้เฮ็ดแดดเดียวดอก
ลาบเอา
ให้เพิ่นไอ้มัก
เอาอันเพิ่นมักเพิ่นน่ะ
เพิ่นมักแล้วเพิ่นเอาไปปิ้งเอา
เพิ่นบ่ได้ตาก
เออบ่ได้ตาก
อืม
มันบ่มีแดดได้แม่หมูช่วงนี้ <laughs> มันครึ้มซุมื้อพี่น้องบ่มีแดดอ่า
ฝนก็มีแต่ครึ้มเนาะ แม่น
นี่แหละบ่าวเฒ่าก็ได้ชุดลาบเจ้าของบ่าวเฒ่าจะเพิ่มเพิ่มหนังพี่น้องนะครับจะจะให้แม่ค้าเพิ่นเพิ่มหนังให้ นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้หมกสมองหมกสมองหมูพี่น้อง นะครับ นี่ก็ข้าวคั่วพริกข้าวคั่วย่านห้าเจย่านเจเพิ่นบ่มี ต้นหอมผักชีอ่า
หัวใหม่ๆหอมๆเนาะ
หัวใหม่ๆหอมๆอ่านี่แหละได้หมูมาลาบพี่น้อง เมนูลาบหมูบ่าวเฒ่าก็ได้มาชุดหนึ่งแต่ของพี่สาวจะเอาเนื้อไม่เพิ่นหมัก ไว้เพิ่นปิ้งยามมื้อเช้า
อืม
อ่าเพื่อยามมื้อเช้าเพิ่น บ่มีแนวกิน
ค่ะ
ยามเช้ายามบ่ายพี่น้อง ว่าพี่สาวนี่เพิ่นถึงเวลานี่ยายอ้วนเนี่ย
เบาหวานเนาะ
เอาพอเพิ่นหิวเออหิวแล้วก็
เพิ่นก็จะหิว ค่ะ
กินยา
สั่น
เออ จังเอาเดี๋ยวจังไปเจมาไปวุ่นเนี่ย
เจมาแล้ว
เจมาแล้วบ่อยู่เฮียนแล้วบ่เอาจังไปบ้านเจ
จ้ะมาแล้ว กำลังดังไฟอยู่
กำลังดังเป็นคนดังเออ เอาถือนี่ไปให้พี่สาวพี่น้อง
เอาท่านผู้ชม
อ่าเดี๋ยวจังไปฟังน้ำกันเด้อนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยไปค่อยไปฟังได้มาแล้วแม่หมู
ได้มาแล้วค่ะได้มาแล้วเดี๋ยวจังไปบ้านเจลอตเตอรี่ไปฟังน้ำกัน
ได้มาแล้ว เออ เอาบ่แน่กัดนี่บอกอยู่นี่ก็ได้เจเล่าไอ้ ท่านผู้ชมไป ยก สองเท่าอยู่บ่ล่ะ เออประตูเอยายจอยนักหนักพี่น้อง
นะตั้งสองมือ
โอ้ผู้คนมารับแม่
เออไปไปยังอ้วนไปยังเออน้ำ น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมพี่น้องขั้วยายจอย ขั้วขางเหล้าขั้วบ้านๆตกแห้งตกคอยกระท่วม เออจากเพิ่นเพิ่นท่านได้เท่พี่น้องได้เท่ก่อนจากนี่มันโอ้ปาด บกม่วงผู้ใดมากเลยเนี่ย
มึงได้น้ำกันหลวงแล้วไหม
อ่ะสวัสดี
ป๊าด
สวัสดีสองเท่าวะเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เยนี่เยจังว่าเยจอยกับเยอ้วนแทนเนี่ย
ค่ะ
อ้วนผอม
เอา มื้อนี้ได้หมู
ความหอมจำ
ได้หมูมาให้ลาบยายอ้วนแล้วก็ว่ามักอยู่ลาบหมูว่าท่าน
แม่น
อันนี้มก
มกสมอง
มกสมอง
สมอง
แล้วก็ได้หมูมาเห็นโลหนึ่งน้ำ
เออ
อ่าบ่มีแดดก็บ่เป็นหยังมักไว้ปิ้งเอา
บ่
เออ
มักอยู่
เอามักไว้ปิ้งน้ำเนี่ยหายังบ่เช้าหาก็อยากปิ้ง
เออ เออเออเออ
เออ ได้เพิ่นมักแซ่บอยู่อืม
เออเออเออ
กับมักจะเครื่องก็ได้
เออ
มักไว้หรือมักนั่นละมักไว้ปิ้ง
มักบัดละ
อืม
เออ
อันนี้มก
เออ มกสมอง
มกสมองพี่เคย
เอออาหารโปรดเพิ่น
เออพี่เคยกับมักท่านผู้ชมคนป่วยพี่เคยกับไข้แน่แล้ว
เออให้แล้ว
เออไข้แน่อยู่พี่น้องช่วงนั้น
ให้แล้วเยอะ
ช่วงนั้นก็ไปแต่โรงพยาบาลพี่เคยท่านผู้ชม
ออกจากโรงพยาบาล
เออแต่ว่าช่วงนี้ก็ไข้แน่แล้วอืม
ไอ้เนี่ยละละ
บักม่วงพี่สาวอ้าบักม่วงยังล่ะเนี่ย
เพื่อมาบำรุงคักแท้นี่ไหมเนาะ
อันนั้นป้าบ่กินเด้ป้าบ่กินบ่
บ่บ่กินบ่
เออ
ม่วงกสอ
บ่
บักม่วงก็อสอม่วงอสอ
แต่ว่ามันออกคิ้วๆซะหน่อย
อืมกส
อ่ามันออกเออมันจะมันจะบอแต่แต่ผู้มักพี่น้องมันจะแคนดี
แต่ว่ามันแข็ง
กันดี
คล้ายๆม่วงแก้วเนาะ
เออ
มันมันบ่เละ
เออไข่ม่วงแก้ว
เออมันบ่เละบักม่วงอสอ
ม่วงอสอ
อืม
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 เออ บักม่วงอสอท่านผู้ชม
แม่น
อ่า เอาหนึ่งเขาหนึ่งหยังเรียบร้อยแล้ว
ร้อยแล้วล่ะ
อ่านี่แหละพี่น้องขั้วบ้านเฮาขั้วยายจอยขั้วพี่สาว
ว่าควรนี่ต้องเหมือนจะเมิน
เออ ขั้วตำมะลั่ง
ทำแล้ว
สมัยพ่อสมัยแม่ก็เฮ็ดจังซี่แหละ เนาะ
ค่ะ
แม่น
ง่ายๆนี่
ง่ายๆหนึ่งรู้นะ
อ่าขั้วขั้วเตาถ่านอยู่ข้างเราเฮานี่
แม่น
ตา เอฟ ซี เพิ่นว่าเอ้าหมอพี่สาวไอ้บ่าวเฒ่ายายจอยคือสะอาดดีแถวว่าซั่นอันนั้นเพิ่นบ่ค่อยได้ใส่ไหมพี่น้องอันนั้นซึ่งบ่ได้ใส่
อันนั้น
ตาหมอนี่เพิ่นก็ใส่อยู่
แต่ว่าหมอหนึ่งเขาแล้วกระดำมาได้แล้วมาขาด
ได้อยู่ เรามาขัด
เออ แล้วขัด
แล้วขาด
มาขัดขัด
ยายจอยแล้วขัดอ่า
แล้วขาดดี
เออ
อืม
อืม ฝันบ่ลังวันนี้ยายจอย
บ่
ฝัน
บ่ฝัน
ฝันว่า
ยายจอยบ่ฝันเออเอานี่แหละ
บ่ บ่ฝัน เลย
ลาบหมู
แมน
นี่ชุดลาบหมู
อืม
ยายอ้วนละว่ามักอยู่ว่าซั่น
เอ้ย มาเยอะ
เออ
อืมรับหมูยาหมูแซ่บน้ำมัน
ว่าจะไปหาเบิ่งเห็ดละโงกบ่มี
เอ้ยบ่มีดอกค่ะ
เห็ดละโงกบ่มีอันนี้มกมกสมองอยู่ไปเพิ่นเบิ่งนั่นน่ะ
หยิบไปนะ
เออ
เพื่อน
จ้ะ
นี่หมกสมองพี่น้องเออหมกสมองหมูพี่น้อง
อืม
เออนะผู้ใดพี่เคยแล้วก็มักกินอยู่
มาแล้วผมทำไปแล้วกิน
กินดีวะไอ้นี่ซื้อมาฝากสามห่อ
อืมกิน
เอาเอาต้นหอมให้ผมเอ
เอ้ย
มัดหนึ่งก็ว่าจะไปบ้านเจลอตเตอรี่ไปลาบ
เดี๋ยวเอจิเอจิเด็ดเอาลาก
เออเดี๋ยวเอาลากมันจะมักหมู
เลย ลากมันเราลาก
เอาเดี๋ยวจะไปฟังอยู่บ้านเจลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชม
ไปจะได้ลากมันหมักหมู
อ่า
ค่ะ
ได้มาแล้วบ่แม่หมู
ได้มาแล้วล่ะค่ะ
อืม
เจ๊ราชบุรีเพิ่นโทรมามื้อนี้ล่ะค่ะ
เออ อืม
เพิ่นโทรมาบอกแล้ว
บอกแล้วบ่
เมียนเพิ่นกันเน้นคักย้ำคักพร้อมนะท่านผู้ชมค่ะจังทะเบิ่งน้ำกัน
อืม อืม เออรับจากราชบุรีได้พี่น้องแรกงวดที่แล้ว
เป็นเลขลับนะคะ
อ่า
งวดก่อนที่ให้มานั่น แปดเก้าศูนย์
อ่า
มาเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
มาเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็รอหลายนะคะเอา
อ่า เอาเดี๋ยวไปฟัง
จังเข้าไปฟังอยู่บ้านเจลอตเตอรี่น้ำกัน
อ่า ไปท่านผู้ชม ไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่พี่น้อง ได้หมูมาลาบมือนี่ ฝนตกท่านผู้ชมฝนตกหัวตะยุด ยังก็เจ๊
แดดหมดเลย
ฝนตกหัวตะยุดบ่เจ๊
โต๊กหัวจะหยุด
เอาเจ๊เมนูเอามือนี่
อะไรคะ
ได้หมู
โอ้ราก
ได้หมูได้หมูมาลาบ
รากหมู ทักทายเลย
เมนูโปรด ไปตลาดมาจะหาเอาเห็ดละโงกมาแกงบ่ท่าน
โอ้ยของพวกนี้มันมาท่านดอกเบ้าเท่า
ไอ้บ่ท่านท่านผู้ชม ฝนตกบ่เจ๊
โต๊กคุณน่ะ จนได้เปลี่ยนอันนั้นออกไปทั้ง
เจแล้วก็มีโฮมเล่าอยู่พี่น้อง
ตลาด
เอาเดี๋ยวเอาไอ้อ่าสมปลามาทอดน้ำสมปลาไก่
ได้ค่ะได้
เมื่อคืนเจแล้วก็ปิ้งสมปลาน้ำ
ส้มปิ้งปิ้งผสมกันยังอยู่
ทอดเอาทอดทอดสมปลาไก่สมปลา อ่ะนะครับกระลาบหมูเลยพี่น้องเมนูโปรดเอา
ลาบหมูไม่น่าปูดเปล่าเถอะ
พี่น้อง เอฟ ซี จะรอดโดน
ฮะ
แม่หมู
ค่ะ
อ่า นะครับเห็น
เอา
เจราชบุรีพี่น้องแล้วโทรมาหาแม่หมูช่วงบ่ายนี่ละอยู่เทิงรถ
ช่วงแม่ค่ะช่วงบ่ายโมงค่ะ
อ่า เพิ่น จะมาได้มาแล้วว่าสั่นก็เลยว่าเอาพอดีละขากลับไปตอนแรกนะครับได้ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเพราะว่างวดที่แล้วเบาเท่าบ่ได้ลงน้ำเพิ่นนะครับเพิ่นได้มาด่วนๆงวดที่แล้วนี่เป็นรับสายเจราชบุรีพี่น้องนะครับงวดเพิ่นที่แล้วเพิ่นได้มาแปดเก้าศูนย์บ่
ค่ะ แม่นค่ะ
อ่า
เป็นเลขลับเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่าบ่ต้องถามว่าเอามาจากไส
อ่า
ที่แน่ๆค่ะมักกระจัดไปเลย
เอาได้ตัวได้งวดนี่
ค่ะ งวดนี้ได้แล้ว
อืม
ห้าเก้าสี่
เอายับไปทั้งบุญจักหน่อยเออมันติดกันเออเอาตัวใดก็
เอา เอามา ห้าเก้าสี่ค่ะ
ได้ยินชัดบ่พี่น้อง
ชัดปะค่ะ
เออบ่บ่ต้องซ้ำคือเจเจถ้าซ้ำคือเจจะเจ
บ่ซ้ำค่ะ อันนี้บอก
ค่าเลเตอร์
เออ
บอกแบบเสียงดังเลยว่า
เพิ่นว่าหากระสีเลยวะ
ห้าเก้าสี่ล่าง
โอ้
หกห้าโอ้ยบ่แม่นเนาะห้าห้าเห็นบ่แม่
เอา
เห็นบ่กันเบ้าลาน
หมูเริ่มเห็นบ่อืม
เออ หกไอ้หลักของเจราชบุรีที่เพิ่นให้ตัวใด
งวดที่เพิ่นให้
ที่เพิ่นให้ตองวดนะ
ก่อนน่ะแม่นบ่ สี่สามเก้า
สี่สามเก้าหรือสี่เก้าสาม
สี่สาม
อืม
สี่สามเก้า
อ่าอ่าท่านผู้ชม
ค่ะ แล้วก็ล่างให้หกห้า
อ๋อปัญญามาคักเล่นมาไหมหมู
ค่ะ แมนค่ะย้ำมาครับ
อืม
เน้น
อืม
เก้าสี่
เก้าสี่
ค่ะแต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวน้ำ
สามตัวตัวใดก็
ห้าเก้าสี่
เออ ท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเอ คือเจอืม
ลงลงลืมลืม
อืมเอาสองตัวขึ้นมาตัวไหน
สองตัวสองตัวล่างห้าห้า
อ่า
ค่ะ ห้าเก้าสี่นี่ตัดน้ำเด้อค่ะตัด
อืม
ตัดเอาน้ำ
ตัดสองตัวนำได้ท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะตัดสองตัวน้ำแต่ว่าเน้นสุดๆก็คือเก้าสี่สี่เก้าค่ะแต่ว่าก็อย่าลืมกับตัวน้ำ
นะครับ อืม ก็ตรงกันกับชุดเจราชบุรีที่เพิ่นให้
หายมา
ให้มาของเพิ่นที่เพิ่นลงท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่าสี่สามเก้าล่างหกห้านะครับของเจราชบุรีที่เพิ่นให้นะครับท่านผู้ชมของเจราชบุรีละกะเลขอ่ารับสายของเพิ่นให้มานะครับก็คือ
แมนค่ะ
ห้าเก้าสี่ล่างห้าห้า
แมนค่ะ แมน
ของเพิ่นสี่สามเก้าล่างหกห้า
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะครับหามักหาชอบหาได้โชคน้ำเพิ่นงวดที่แล้วก็มาเก้าศูนย์ถ้าตัดมาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าของเพิ่นอยู่ เจหนึ่งยังไงเจนะ
ค่ะ นึ่งข้าวค่ะ
หนึ่งเข่าท่านผู้ชม
นึ่งข้าวกับสิต้มหมูหมูเอาไว้ใต้หมูตะเวนอยู่
อ่า ได้หมูไม่ให้เจลาบนะครับลาบหมู
ปิ้งปลาส้ม
อืม เอาเดี๋ยวเบาเทอสมสมปลากายไม่ถอดน้ำ
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับเอาเดี๋ยวเบาเทอเขียนให้นะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ อ่า อันนี้งวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับผม เบาเทาบริลงดอกมีแต่แม่หมูเพิ่นลงงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้มา อ่าช่วงวันออกพี่น้องนะครับ
อ่ะแมนค่ะ
อ่า เอางวดนี้เพิ่นได้มาไว้แน่นะครับผมงวดที่แล้วแปดเก้าศูนย์เก้าศูนย์มาศูนย์เก้าได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเอาอันนี้ที่แม่หมูเพิ่นลงให้ เอฟ ซี อ่ารับสายเจราชบุรีได้มาแล้วท่านผู้ชม นะครับ หาเก้าซีนมาแม่หมู
แมนค่ะห้าเก้าสี่นะคะตัด
อ่า สามตัวเหมือนเดิมหางเดียว
ค่ะ
อ่างวดนี้เพิ่นได้ว่าให้ตัด
แล้วก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะคะผู้ชม
อ่า กลับตัวไว้ด้วยท่านผู้ชมนะครับตัดกับหาเก้าหาซีเก้าซีแต่ว่าเพิ่นเน้นมาไอ้เก้าซี
ค่ะ แม่นค่ะเน้นสุดๆเก้าสี่
อ่า ล่างห้าห้า นะครับ ถ้าเป็นชุดของเจราชบุรีที่เพิ่นให้จะเป็นสี่สามเก้าล่างหกห้าด้วยพี่น้องเด้อตรงกันที่เก้าซี อ่าเพิ่นเน้นคักๆคือเก้าซี เอาท่านผู้ชม อ่า นะครับถ้ามักถ้าชอบเด้อพี่น้องเด้อนะครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับชุดเดียวนะครับสามตัวห้าเก้าสี่ล่างเม็ดเดียวห้าห้า เอานะครับมาด่วนๆอ่าได้ยินเพิ่นโทรหาแต่แม่หมูตั้งแต่บ่ายพุ่นละพี่น้อง นะครับเพราะว่าช่วงบ่ายกับพุ่นละ อ่าเดินทางอยู่ <laughs> เออเจแล้วก็จะลาบหมูได้หมูมาให้เจแล้วลาบ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปเอา แหนมนะครับ อ่าแหนมไม่เจแล้วถอดน้ำกระจายพี่สาวน้ำแหนมอ่าแหนมปลาท่านผู้ชมเป็นแหนมปลาไก่
แม่นปลาไก่
เอาเดี๋ยวจะมากินข้าวน้ำกัน นะครับขอบคุณท่านผู้ชมอาแม่หมูพี่จะขอบคุณเพิ่นนะครับขอบคุณเจราชบุรีนะพี่น้องนะขอบคุณเจราชบุรี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับที่เพิ่นให้มาได้อพี่น้องเด้อเพิ่นเพิ่นก็อยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง
ค่ะ
นะครับให้ได้โชคได้มาน้ำเพิ่นขอบคุณเจราชบุรีพี่น้องเพิ่นมาถ้ามีโอกาสเพิ่นก็อยากมาเยี่ยมบ่าวเฒ่ามายามเยี่ยมยาม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ ลอตเตอรี่แม่หมูบ่าวเฒ่าอยู่นะครับเพิ่นก็ยากติดการติดงานเพิ่นนะครับมีโอกาสเพิ่นว่าจะมาอยู่เจ
ค่ะ
เอานะครับขอบคุณเจราชบุรีหลายๆนะพี่น้องหาได้โชคได้หมานขอบคุณแม่หมูน้ำนะครับที่เพิ่น
แมน ค่ะ
มาบอก เอฟ ซี ต่อเอาขอบขอบคุณ
ค่ะ
เจ
น่าแหละ
ลอตเตอรี่ เจอะไรจ้ามากินข้าวน้ำกันท่านผู้ชม
มากินข้าวน้ำกันค่ะ
ครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ